เฮ้ยเจนค่ะ อันนี้อะไรปาร์ตี้นี้ตีนี้มีสาวๆว้าว ว้าวมะละกอก็สาวเป็นผู้หญิงเป็นหญิงเป็นหญิง อันนี้ก็เจนค่ะโอ้ยพ่อหนุ่ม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 คนนี้มากับผู้หญิง <laughs> ของจริงของจริงอยู่กับหนุ่มๆแล้ว ไม่ได้ฮะไม่ได้จริงจังเกิน ต้องมีหญิงเนี่ยมีผู้หญิงให้คลายเครียดเนี่ย แบบจิบมุกทีละมุกเนี่ยโอ้โหด่านเอ้ยด่านนี้ได้ลีเจียนว่ะลีเจียนมาว่ะ มาละมา entertain ละ อยู่ดี ไม่ใส่บาร์บีคิวไม่ใส่นี่นะ ได้แล้วหาเครื่องเลย ด่านนี้อ้าวมีคนยืนหนึ่งคน เอาไปก่อนหนึ่งแผล ไปก่อนสองแผล ไล่ล่าอย่างต่อเนื่อง อะไรของเขาวะ โอ้โหตึกตัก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  เฮ้ยพ่อหนุ่มนี่ว่าพ่อหนุ่มพกเอาผู้หญิงมาด้วยอ่ะ อย่างนี้แหละ เอาไปก่อน ทันโทโบโฟเบีย มาดิ โทสะนะบอกไว้ก่อน <laughs> อย่าเล่นกับโทสะนะบอกไว้ก่อนนะ เอาจริง เอาหายด้านล่างเหรอ เอาพูดจริงดิ แม่ยืนรอยืนหมุนรอ นั่นนะ ไม้นี่รัวนะเอารัวดิ เอาเรื่องวะ รู้ลีเจียนมันต้องอย่างนี้นะ เป็นมายับยับว่ะ เอายับยับว่ะ แอดนะ วายนั่งย่อวาย <laughs> ตกใจเอาเชี่ยมันมีโทสะใช่ป่ะอย่างเงี้ยโอ้โหบอกตี้อีกบอกตี้อีก เชี่ยไม่ไหวแล้วเอาดูดิเธอมันเอาโทสะมาอย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหว เนี่ย รู้ตีเขาไปพูดอย่างเงี้ย ใครไปช่วยไหม ไม่มี พี่ปั่นอยู่ตรงนั้น บน อยู่กัน3คนเลย อยู่กัน3คนเลย สวย เซตเดียวกับพี่ออมโดนเลยผมเล่นเซตนี้อ่ะเอาดิ เปไม้ก็เปจัดๆอ่ะเอาเลย คนนี้ที่ยังไม่เจ็บนี่หว่า <laughs> เขาตกใจกันจัดๆเลยอ่ะบอกเอ้ยเชี่ยโทรศัพท์ว่ะ เอาเงี้ยต้องเอาว่ะ ต้องไปไม้ก่อนนะ อย่าให้มันยัดนะไปไม้เลยไม่ต้องยัดอย่างเงี้ย พูดอย่างนี้เลยใช่ดิ อ้าวไปฉีดไปอีกฝั่งหนึ่งนี่มาเอามาดิ เจ็บกันว่ะ นี่ก็ยับยับ สวย สวย <laughs> ฉี่แค่ไม่ทัน <laughs> เจ้ากูขำอ่ะโอ้ยไม่ไหวอะเซตเปิร์กนรกเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เอามาเจ็บฟรีทำไมอ่ะเอ้า งง เอ้าแล้วกันมาเอ้า เอ้า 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 ไม่ไหวว่ะ โบโลไทม์ เอาว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ได้สี่อยู่แล้วเชื่อใจผมเลย เอ้า เดวิดคิง โอ้โหไปยับยับเลย เอา เอา What the fuck <laughs> เชื่อกูขำไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว เอาห้องปิดไม่ใช่ห้องปิด ที่แขวนไกลเกิน ที่เดิมไหมที่เดิมที่เดิม เชื่อไม่ไหววะ เอาเรามาปัดไข่เครื่องนี้ทำไมวะ เอาห้องปิดนั่นเนี่ย เอา แม่งตายยากแล้วอ่ะพี่ เอา12ว่ะ เอากูลงเองเอาห้องปิดห้องปิด ห้องปิด โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เชื่อเขาไม่ดิ้นเลยเชื่อเขาไม่ดิ้น เพิกอย่างปั่นอ่ะ พับไม้รอไม่ได้อ่ะรู้อยู่แล้วอ่ะผมรู้อยู่แล้วอ่ะ เอาเจนเอาเจ็บกันอยู่ <laughs> เอาดิ เดี๋ยวก็ยิงช้าธานาโบโฟเบีย เอาคนเจ็บ เอามาดิ เขาปีไม้ยับยับเลยไม้หมดแมปอ่ะ ไม้หมดแมปอ่ะ เอาเจนเอาอันนี้ดีกว่าเชอริลเอาแนนซี่ แนนซี่มาคอมแมปแนนซี่มาคอมแมป เชีย เอาเรื่องอ่ะเอาจริงเอาเรื่องอ่ะ โอ้เบสเมนต์อยู่ไกลอ่ะอยากแขวนตรงนี้ดีกว่า โอ้ไม่ไหวกับตีนี้ไม่ไหวกับตีนี้ปั่นไปก็เท่านั้นอ่ะ เจ็บอยู่ก็ไม่ไหวอ่ะ ผมไปตรงเครื่อง ผมไม่เอาตรงนี้หรอก เขาปั่นอยู่เครื่องอยู่แล้วเครื่องไม่เดินอย่างเงี้ย ดูดิ เชื่อแล้ว ไม่มีไม้ไม่มีไม้เรียบร้อยแล้วกูยังไงดี ยังไงดี ไม่มีไม้ว่ะเพื่อนเชื่อเอ้ยกูเตก กูเตก เขาบอกว่าทีนี้กูเตก โอ้ไม่ไหววะแตกว่ะอย่างเงี้ย แม่งเอ้ยแม่ง ไอ้เหี้ยนี่แบบ ให้ยัดไม้ว่ะอย่างเงี้ยโอ้โหสุดจริง ปั่นก็ไม่ได้อ่ะอ้าวปั่นมีปั่นอ้าวสวย อ้าวมาเจอคนนี้ เจ็บกันละนาว ไม่อยากปีไหม ไม่ปีไม้วะ ฮัลโหล ทำไมเขาไม่ปีไม้ โอ้ยยับยับอ้าวยับยับเข้าทางรีเจียนเลยบอกเลย เอาวะ เอาวะ มาละ เรียบร้อยจะหนีกูเอากูจะหนียังไงวะสัตว์เอ้ยกูหนีไหม กูเพิ่งไปให้ไป โอ้ยนรกจริงๆ ไม้อย่างนี้คือนรกจริงๆอ่ะ ต้องมีรอบหน้าต่างอ่ะรีเจียนแพ้ผมหน้าต่างอ่ะนี่ได้อยู่ เอ้ามีคนปั่นเอ้าปั่นโชว์เลย เอ้ย ไม้ไม่มีว่ะอู้กูเตะสัตว์อย่างเงี้ยพูดอย่างนี้เลย เอาแทงหลัง ลุงเยอะลุงเยอะ ลุงเยอะชีวิตว่ะ เอาว่ะ ลุงเยอะชีวิตว่ะ ไม้หมด เฮ้ยอย่ากูจุกเองเพื่อนอย่ากูจุกเอง คนในทีมเขาบอกอย่างนี้นะผมเดาออกได้ผมเดาออกได้ กูจุกอยู่กูจุกอยู่ เฮ้ยมันรอมารอว่ะมารอว่ะเจอมารอว่ะ ไปว่ะ หมุนว่ะขอหมุนก่อนขอหมุนก่อนเพื่อนกูขอหมุนก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลา ให้คนอื่นพับให้คนอื่นปั่นให้คนอื่นปั่นอุ้ยหนึ่งเครื่อง เอาว่ะ ไม่อยากพับไม้ว่ะไม่อยากพับไม้เลยสัตว์เลยมันครบสองแล้วว่ะเอาตัวตี แต่ เรียบร้อยจะหนียังไง ลุงจะหนียังไงลุงแย่แล้ว แม่งเซตนี้แบบโอ้ย killer แบบ อยากชอบ เสื้อแบบ กูอยากเล่นละ ลีเจียนมึงเอาไปมึงเอาไม้ไปหมด map เลย ไม้เป็นของมึงอะไม่ใช่ของเซอร์อะไรอย่างเงี้ย มาเจอคน เจอแนนซี่ป่ะ เอาป่ะ ไม้ป่ะไม่เข้าไม้แล้วอ่ะไม่อยากเข้าไม้แล้วเพื่อนอย่างเงี้ยไม่อยากเข้าไม้ไม่อยากเข้าไม้ เข้าไม้มันก็ตันไวอีกบ้าเอ้ยฉีกไม่ทันอย่างเงี้ย ตลกจริงพี่เซตเนี้ย เซตหาน่ะ ผมเอามาเล่นกับพี่วันนั้นน่ะไอ้ก็ไอเซตนี้แหละ แต่ไม่ใช่พับไม้ไวนะ พับไม้ก่อน โอ้โหแทบไม่ต้องเปิด skill อะเดินไล่แบบชิวๆเลยอะ มาถึงแบบเจอคนเจ็บฝัดปุ๊บอะไม้ไม่มีอะคน map อะหมด map เลย แล้วแม่งล้มตรงแบบในเวลาอันสั่นน่ะ เซต perk อะ ผมพูดเลย <laughs> พี่ออมเจอไปนั้นถึงกับกุมขมับ เนี่ยสองไม้เนี่ยผมใช้โทรศัพท์ได้เลย ไม่มีบาร์บีคิวนะผมตามหาไม่ได้ ไม่เป็นไร ปล่อยเขาคนหนึ่ง เอ้า ด้านล่าง ให้ตายสิ เจอวันนั้นฆ่าพี่เถอะพี่ <laughs> ฆ่าพี่เถอะ เฮ้ยนรกจริงเฮ้ยตัวเนี้ย ไม่ไหวแล้วไม้ไม่ต้องเล่นแล้วบนหน้าต่างเอาบนหน้าต่างก็ไม่ไหวอีกบ้าเอ้ยมันบล็อกหน้าต่าง ฆ่าเลยอย่างเงี้ย อ้าวเจอเดวิดคิงส์ ดูดิ ผมไม่กลัวไม้นะผมตียัดเลยอ่ะ ลีเจียนใส่ยัดไม้ก็มาเดี๋ยววะอย่างเงี้ย โอ้โห ซ้อมแข่งเหรอเนี่ย <laughs> นี่ผมเจอซ้อมทีมแข่งอีกแล้วอ่ะ เออจริง ซ้อมทีมแข่งนะเนี่ย สอง perk สอง perk อ่ะเฮ้ย